โอ้ เยอะนะเนี่ยเนาะ มากลางคืนแล้วไม่ค่อยเยอะขนาดนี้เนาะ มากลางวันละ นักท่องเที่ยวเยอะเลย ตรงนี้เนาะ เยอะจริง เนาะ เข้ามาแล้วก็มี นี่เนาะ เยอะจริงๆเลย พอมาตรงนี้ทีไรก็ คึกคักตลอดเนาะ ที่เด็กเล่น สวนสนุกนะสวนสนุกก็ได้เนาะ นี่เนาะ เด็กๆก็ชอบเลยเนาะ พอมาข้างไหนก็ คึกคืน ไม่เงียบเหงา นี่ก็ยิงเป้า ก็จะมีรางวัลอยู่เนาะ แต่ไม่รู้ว่า ยิงโดนกี่ชุด ถึงจะได้รางวัลเนาะ ร้านกับข้าวนี่ น่าจะ เต็มพิกัดทุกร้านเลยเนาะ มาฝั่งท่านี้ที่ไรอะคึกคัก ไม่ว่ากลางวันหรือตอนกลางคืนเนาะ ตรงนี้ พาท่านผู้ชมแวะหน่อยเนาะ เป็นวันหยุดวันอาทิตย์เนาะม่วนวะ นะม่วนเนาะ
ทีนี้ก็สนามมาครับเป็นบ้านธรรมดาครับขอบคุณมากมายครับ มีบัตรรับเดินขึ้นสู่รับไปได้สนามมานะ ยังไม่หมดมีปี้ซื้อมาซื้อปี้ให้ลูกหลานคนละใบนะ1 ปีให้เจอกันครั้งหนึ่งนะเทศกาลงานประจำปีนะ
เราก็จะเดินไปต่อฝั่งทางนี้เนาะ ดูกันยาวๆเลย ก็น่าจะใกล้เที่ยงแล้วมั้งเนาะ นี่ เรามาแวะซอยนี้หน่อยเนาะ อ๋อก๋วยเตี๋ยวจัง หิวแล้ว อยากกินก๋วยเตี๋ยวจัง หอมแล้ว ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็มีเนาะ นี่เป็นช่วงกลางวันเนาะว่าอากาศวันนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ เดินไปเดินมาก็พอดีเลยได้เหงื่อหน่อย เนาะ ก็จะพาท่านผู้ชมเดินไปเรื่อยๆเนาะ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปแล้ว ถ้าไม่เห็นปิดคลิป ก็แสดงว่าแบตหมดเนาะ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งขวาเนาะ นี่เราจะออกไปฝั่งซ้าย ทางออกนี่ทางออกเนาะ ทางออกเนาะ โอ้โห ไม่ต่างอะไรกับ กลางคืนเลยเนาะ ไม่ต่างกับกลางคืนเลยเยอะ เยอะจริงเนาะ แล้วไปทางไหนเนี่ย มาผิดทางไหมเนี่ย เนาะ ขอแทรก ขอแทรกหน่อยขอแทรกหน่อยเด้อเนาะ โอ้โห ตรงนี้มันเป็นแยกพอดีเนาะ มันก็เลย แออัดหน่อยเนาะ แยกฝั่งทางนี้ เราจะเดินตรงไปเลยเนาะ เดินตรงไปก่อน
ให้ฟรี
เนาะ คนเยอะนะเนี่ย เนาะ คนเยอะมากเลยเนาะ ไม่คิดว่าจะคนจะเยอะขนาดนี้เนาะกลางวัน สินค้าราคาถูกๆเนาะเยอะเนาะ100 กว่าบาท100 เดียวก็มีเนาะ โอ้ ยังกับรถติดเลย เพราะว่ามันก็มีรถ เนาะ มันมีรถเข้ามาด้วยมันก็ น่าจะติดหน่อยเนาะ ยังไม่เจอคนรู้จักเลยนะเนี่ยเดินมาตั้งนานแล้วเนาะ ยังไม่เจอคนรู้จักเลย ตามหลังมาก็เยอะเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศของ งานประจำปี บุญเดือน3เนาะ วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อบ้านปากแซงเนาะหรือวัดพระโตเนาะ ถ้าใครยังมาก็ยังมาทันเนาะ เพิ่งจะมาครึ่งทางเองเนาะจัดงานเนี่ย เพิ่งจะครึ่งทางเอง วันนี้มันก็จะเยอะเป็นพิเศษเนาะเพราะว่าเป็นวันหยุด ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเนาะ ยังไม่เจอใคร ที่รู้จักกันเลยเนาะอันนี้ หรือว่าเราไม่เห็นเนาะมัวแต่มองกล้องอยู่เนาะ ก็เลยมองไม่เห็นเนาะ เนาะ ผู้ชมเดินดูเนาะ บรรยากาศข้างๆ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินออกไปข้างนอกก่อนเนาะ ทางออกไปนี่เป็นทางข้างนอก ทางออกเป็นทางออกนอกฝั่งทางนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมเดินไปเรื่อยๆก่อนเนาะวันนี้ไม่ได้มา ดูอะไรเป็นพิเศษเนาะพาท่านผู้ชมมาเดิน ดูนักท่องเที่ยวเนาะ วันนี้เป็นวันหยุด นักท่องเที่ยวก็เยอะเป็นพิเศษนะวันนี้ นี่ครับ ใกล้จะถึงประตูโขงฝั่งทางนี้แล้ว ตกลงแล้ว ไม่รู้ว่ามีกี่ประตูโขงนี่ นับไปนับมาเราก็หลง สำหรับทางเข้านะนี่ คิดว่ามี2ประตูโขง3ประตูโขงตั้งแต่โน่นแหละ ตั้งแต่ถนนใหญ่เข้ามาเนาะ น่าจะใช่ ตรงนี้น่าจะเป็น ประตูโขงชั้นที่2เลยเนาะ แสดงว่ามี3ประตูโขงแล้วล่ะ ถึงจะถึงวัดข้างในชั้นในเนาะ
ไม่ได้เป็นศิลปิน แต่เป็นมีเป็นศิล
ตรงนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็ยังเข้ามาเรื่อยๆเนาะ อันนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริงเนาะ มาถึงฝั่งข้างนอกแล้วก็ยังมี เดินเยอะด้วยเนาะ นั่นแหละ น่ารักน่ารักก็มีเนาะมาเที่ยวคนเดียวด้วย สงสัย หาเพื่อนไม่เจอเนาะ เนาะ โอ้นี่ทางออกนะเราทางเข้าเนาะ ถึงฝั่งทางนี้แล้ว นักท่องเที่ยวยังเยอะเลย เนาะ แล้วจะพาท่านผู้ชมเดินไปถึงโน่นแหละ รถส่งน้ำเนาะ หลบหน่อย นะ โน่นแหละ โอ้โห วันนี้เยอะจริงเนาะ เยอะจริง ตอนนี้อาจจะเดิน ค่อนข้าง ลำบากหน่อยเนาะเพราะว่ามีรถเข้าออก ตรงนี้เนาะที่ลานจอดรถด้วย วันนี้พา มาเดินโดยเฉพาะเลยเนาะ ไม่มีการนั่ง เดินอย่างเดียวเนาะ พาเดินไปเรื่อยๆ พาเดินไปจนกว่าแบตจะหมดนั่นแหละ โอ้โหคนเยอะจริงนะเนี่ย โอ้ รถเริ่ม ติดขัดแล้วเนาะทั้งรถทั้งคนละงานเนี้ย เพราะวันนี้ วันหยุด รถทั้งคนละแน่นเลยอย่างเนี้ย คนเดินก็ลำบากขับรถก็ลำบากกันเนาะ มาถึงนี่เลยเนาะ คนมากำลังมาก็มีเนาะ ครับ โน่นประตูโขงชั้นแรกเนาะอยู่โน่น เราจะไปไหนต่อนี่เนาะ มาถึงนี่ก็พอแล้วเนาะ มันยังเยอะอยู่เลยเนาะ นี่ก็มีเนาะ ฝั่งทางนี้ มาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ว่าจะไปซอกซอยไหนก็นักท่องเที่ยวก็เยอะเนาะ
ตัวใหญ่ จักตัวจักเหลืองจานเลย ครับตัวใหญ่ จับอันเดียวได้เลยครับ ใหญ่เดียวเลย ใหญ่
วัดผีสิงกลางวันก็ยังเปิดอยู่เนาะ
โอ้เอ้ย ไอ้เดี๋ยวเพิ่งเอาไป นี่มาเอานี่ไหนโน้เข้ามา เดี๋ยวเพิ่งนะแป๊บนึงนะ นะนู่น
3 ใบ 20ลูก3 ใบ 20สแกนบนหัวเลยบนหัวเลย
ไปได้เล่นได้นะครับ
3 ใบ 20 บาทนะคะแวะก่อนจ้า คือหมานแท้3 ใบ 20จ้าใครจะเล่นเชิญจ้า
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งลานเบียร์เนาะกลางคืน กลางวันไม่มีเนาะ เป็นฝั่งลานเบียร์ อย่างนี้นะ <laughs> ลงกันบ่ อ๋อ ไม่มาจากบ้านไหนล่ะ ฮะอ๋อ เมืองเพ่ง อ๋อสิกลับแล้วบ่ ยังบ่อ๋อไปมวนๆเด้อมวนๆเด้อ อ่า จ้า ตรงนี้ คนเยอะตลอดเลยตรงนี้เนาะ เราจะไปฝั่งนี้เราจะไม่เข้าวัด ไม่ได้ไปทางวัดเราจะมาฝั่งทางนี้โอ้ ดูลม มันพัด ผ้าใบเนาะมันแรง วันนี้เนาะ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆเลยเนาะ วันนี้ บางคนก็ยังไม่กลับเนาะ บางคนก็เดินต่ออยู่เนาะ ทางเวทีไม่มีอะไรแล้วเนาะฝั่งทางนี้ ไม่มีอะไรแล้ว เดินไปเดินมาก็ชักร้อนๆแล้วเนาะ ได้เหงื่อแล้วเนาะ น่าจะ หลายกิโลนะเดิน อ้าว เรา เข้ามาทางเดิมอยู่ไหมเนี่ย โอ้ย เดินไปเดินมาก็วกมาที่เดิม มาเพราะความงงนะเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจมาเนาะ ก็จะไปฝั่งนี้แหละ ดูเนาะนักท่องเที่ยวก็ยังมาเรื่อยๆอยู่เนาะ แต่ว่ายังไม่เจอคนบ้านเดียวกันเลย เดินไปเดินมาเราก็วกมาที่เดิม มาเพราะเรางงไม่ได้มาตั้งใจมาเนาะ มาที่เดิมอีกแล้ว จริงด้วย
โอ้ยบ่ได้หนูบ่ได้บอกผ่านขายราคาตลาดนัดอีแม่
นะ ยังไงก็มาแล้วก็เดินไปให้สุดเลย เนาะ
เนี่ยบ่ได้กินสัก
ยังไงก็มาแล้วก็ไปให้สุดไปเลยเนาะ
มันเบิดอะไรมันสุดละ
แล้วมันโค้งไม่ผล
มึงขายเหรอบ่
เนาะกลางวัน ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะไม่มีหมอลำไม่มีดนตรีเนาะ ก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้แหละ เนาะ บ่ายๆมาแล้วยังไม่แผ่วเลยเนาะ ยังเยอะ นักท่องเที่ยวเนาะ แต่คนมาก่อนสักจะแผ่วแล้วเนาะ เริ่มหิวกันแล้ว มานานแล้วก็เริ่มหิวแล้วเนาะ โอ้ ลมมันแรงจริงๆเลย ฝุ่นก็เยอะด้วย ไม่น่าเดินก็เพราะลมนี่แหละเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็ไม่ถอยอ่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆไม่สนใจเนาะ ไม่สนใจว่าจะลมหรือไม่ลม วันนี้ก็เดินอย่างเดียวอะเนาะ
บางแสนรสเด็ดรสแซ่บตาลเยาวราชเกรดเอเกรดพรีเมียมร้อนๆเชิญทางนี้นะครับ ยำแซ่บบางแสนรสเด็ดรสแซ่บตาลเยาวราชเกรดเอเกรดพรีเมียมร้อนๆเชิญทางนี้นะครับ ยำแซ่บบางแสนรสเด็ดรสแซ่บ
เดินกลับมาอีกรอบก็ยังเยอะเหมือนเดิมเนาะ นักท่องเที่ยว เนาะ นี่ก็พาท่านผู้ชมเดินดู หลายที่แล้วเนาะ คงจะไปไม่หมดทุกซอยแล้วเนาะ ก็ ครับสำหรับคลิป มาเที่ยวงาน ประจำปีพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดบ้านปากแซงเนาะ วันที่ 9เนาะวันนี้ วันอาทิตย์เนาะ ก็พาท่านผู้ชมเดินดู ไปหลายที่แล้วเนาะ คงจะไปไม่หมดแล้ว พาเดินดูนักท่องเที่ยวเนาะไม่ได้เจาะจงว่าจะดูอะไรเนาะ ก็จะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้แหละเนาะทางออกนี่แหละ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่สวัสดีครับ